ค่ะ เมื่อกี้เราก็ทำสกุชชี่ไปนะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นปากกานะ เพื่อปิดฝา จะเป็นที่ระบายสีนะ ไม้จิ้ม ไม้ติม กรรไกร กาวตาช้าง รูปแบบ กรรไกร มีดคัตเตอร์ กรรไกร สีอะไร สีไม้ เต็มไปหมดเลย ถังขยะก็ยังมีนะ ตอนนี้เราเอาสกุชชี่ไปตากข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูสกุชชี่กันนะว่าเมื่อกี้เพิ่งไปตากเลยนะ คืออยากจะให้รู้ไงว่าสกุชชี่ไอติมของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะสกุชชี่ที่เราทำ ยังไม่แห้งเลยเนี่ย มันดำอ่ะ มันไม่สวยมาก ค่ะ ก็เห็นกันแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนสกุชชี่เราแห้งกันเลย ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะ แต่บีบไม่ได้นะ ยังไม่แห้ง อันนี้ติดเรียบร้อยแล้ว เลอะกาวนะ มือเลอะหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นชั้นวางสไลม์นะ คือว่าเรารีวิวไปแล้วนะคะ กดติดตามได้นะ นี่นะ เป็นสีน้ำตาล แต่ว่าในกล้องมันเป็นสีดำอะ เห็นป่ะ สีน้ำตาล นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะ บ๊ายบาย